ส่วนทางด้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 นำรถบรรทุกน้ำออกช่วยเหลือราษฎรกลุ่มเปราะบางที่ขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งครับ นาวาอากาศเอกยุทธศาสตร์ธรรมเดชศักดิ์ผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ทำการจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 6 นาย พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร ออกแจกจ่ายน้ำอุปโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ให้กับราษฎรกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลป่าเลาอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 4 ครัวเรือน รวมราษฎร 15 คน เนื่องจากอยู่นอกเขตประปาหมู่บ้าน แล้วก็แหล่งน้ำธรรมชาติไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ประกอบกับอากาศที่ร้อนจัดด้วย โดยการช่วยเหลือดังกล่าวนี้ทำให้ราษฎรมีน้ำใช้อุปโภคในครัวเรือน และใช้ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว โอกาสนี้ก็ได้มอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 100 ขวด ให้กับราษฎรผู้ประสบภัยแล้งดังกล่าวแล้วด้วยนะครับ ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนเดือดร้อนขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือแบบนี้ได้จากศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 056 723 088 นะครับ